ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะคะ เราจะมาเรียนกันนะคะ ในเรื่องแรกเรื่องของอัตราส่วนค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ว่า เมื่อเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะต้องสามารถเขียนอัตราส่วนจากข้อความที่กำหนดให้ได้ นักเรียนสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ได้นะคะ โดยมีหัวเรื่องย่อยนะคะ ในการเรียนรู้เรื่องของอัตราส่วนเนี่ยสามหัวข้อด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ ได้แก่ความหมายของอัตราส่วน เรื่องที่สอง อัตราส่วนที่เท่ากัน เรื่องที่สาม อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนค่ะ นะคะ โดยจะต้องเรียนรู้แบบไล่ลำดับกันไปนะคะ เราพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันในเรื่องแรกกันดีกว่าค่ะ นั้นเป็นอย่างไร มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อัตราส่วนนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ในรูปของปริมาณของสิ่งต่างๆนะคะ หรือแสดงความเกี่ยวข้องนะคะ ของข้อมูลหรือปริมาณสองข้อ สองข้อมูลนะคะ เช่นนะคะ ส้มกับราคาของส้มนะคะ นะคะ สามารถเปรียบเทียบได้ว่านะคะ ส้มราคา แปดสิบ ก็ได้ กิโลละ แปดสิบ บาทนะคะ หรือเปรียบเทียบระหว่าง ผักนะคะ ราคา ยี่สิบ บาท จำนวน สาม กองนะคะ หรือ เรื่องของเงินเดือนค่ะ ในตัวอย่างนะคะ ขอยกตัวอย่างของอัตราส่วนนะคะ เช่นถ้านักเรียน สามสิบ คนนะคะ โดยมีคุณครูหนึ่งคนเนี่ย เราเนี่ยสามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนครูต่อนักเรียนนะคะ เป็น หนึ่งต่อสามสิบ นะคะ หรือใช้สัญลักษณ์นะคะ หนึ่ง โคลอน แล้วก็ สามสิบ นะคะ แล้วเรายังสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ด้วยนะคะ ก็จะอ่านได้ว่าเศษ หนึ่งส่วนสามสิบ นั่นเองค่ะ หรือนะคะ เป็นขนาดของห้องนอนนะคะ ที่มีความกว้าง สาม เมตร ยาว สี่ เมตรนะคะ อัตราส่วนระหว่างด้านกว้างต่อด้านยาวนะคะ ก็จะสามารถเขียนได้เป็นอัตราส่วน สามต่อสี่ หรือเศษ สามส่วนสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งอยากให้สังเกตนะคะว่าการที่เราจะเขียนอัตราส่วนนะคะ ได้นั้นเราจะต้องลำดับไปตามนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ สิ่งที่กำหนดเช่นนะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงความยาวของด้านกว้างก่อนค่อยเป็นด้านยาวนะคะ เราก็จะต้องนำด้านขนาดของด้านกว้างคือ สาม เมตร มาเขียนเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วค่อยเขียนในความยาวนะคะ เป็นลำดับที่สอง ก็เลยออกมาได้เป็น สามต่อสี่ ค่ะ ในตัวอย่างที่สองนะคะทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ โดยใช้หญ้าสด สิบ กิโลต่อมูลไก่ ห้า กิโลกรัมนะคะ ข้อนี้เขาให้เราเขียนอัตราส่วนของน้ำหนักหญ้าสดต่อน้ำหนักมูลไก่ ฉะนั้นหญ้าสดมีน้ำหนัก สิบ กิโลค่ะ มูลไก่มีน้ำหนัก ห้า กิโล ก็จะสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า สิบต่อห้า หรือเศษ สิบส่วนห้า นั่นเองค่ะ หรือส้มกิโลละ แปดสิบ บาทนะคะ ก็จะเขียนจำนวนของส้มที่เป็นกิโลต่อราคาที่เป็นบาทได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งต่อแปดสิบ หรือเศษ หนึ่งส่วนแปดสิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะจึงสรุปได้ว่าในการที่เราจะเขียนอัตราส่วนนะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบปริมาณ สอง ปริมาณนะคะ ซึ่งอาจมีส่วนที่เป็นหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยก็ได้นะคะ โดยอัตราส่วนระหว่างปริมาณ A ต่อปริมาณ B เนี่ยจะเขียนแทนด้วย A ต่อ B หรือเศษ A ส่วน B ค่ะ เราเราก็จะสามารถอ่านนะคะว่า A ต่อ B นะคะ เรียก A ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วนนะคะ ส่วน B เรียกว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองของอัตราส่วนค่ะ อัตราส่วน A ต่อ B นะคะ จะพิจารณากรณีที่ A และ B นะคะ เป็นจำนวนบวกเท่านั้นค่ะ